รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะรายการที่อยู่กับท่านผู้ชมมาตลอดระยะเวลา10 กว่าปีและเรายังคงตั้งมั่นค่ะว่าเราจะอยู่แบบนี้ให้ท่านผู้ชมนั้นได้เป็นที่ที่สำหรับสามารถที่จะสื่อสารกับเราได้สื่อสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาที่วัดโคกมะตูม หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี มาร่วมชื่นชมและอนุโมทนาบุญกับโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมและความเป็นไทย ประจำปีงบประมาณ 2566 ในกิจกรรมบรรพชาสามเณรและบวชศีลจาริณี เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน ระหว่างวันที่ 2 เมษายน ถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรี ร่วมกับวัดโคกมะตูม รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราเข้าไปกราบนมัสการ พระครูวิทิตอรรถการ หลวงพ่อชม เจ้าคณะตำบลหนองไข่น้ำ เจ้าอาวาสวัดโคกมะตูม พร้อมรับฟังธรรมะและกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
เจริญพรท่านผู้ชมและฟังรายการ ส่องธรรม วัดโคกมะตูมได้จัดโครงการบรรพชา และบวชศีลจริณีภาคฤดูร้อน เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราช กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการบรรพชาและบวชศีลจริณี ของวัดโคกมะตูมนี้นั้น รับสมัครและมอบตัว ตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน 2566 เป็นต้นมา ผู้ที่จะเข้ามาบรรพชา สามเณรและบทศีลจริณีนั้นจะต้อง มา อยู่วัดตั้งแต่วันที่ 2 หรือมอบตัวเพื่อที่จะได้ฝึกปฏิบัติ ก่อนที่จะถึงวันบรรพชา ในขณะที่มาอยู่วัดนั้นก็มีกิจวัตร ตื่นเช้า มีการสวดมนต์ทำวัดเดินจงกรมฟังธรรม เป็นประจำเช้าเย็นและก็มีพิธีฝึก ในกิจกรรมวันบวช แล้วก็วันนี้ เป็นวันที่ 8 ที่เป็นวันที่ได้ประกอบพิธี บรรพชา สมณเณร และบวชศีลจาริณี ก็ได้มีพิธี ถวาย ราชสักการะ โดยร่วมกับทางวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรี ได้มาจัดกิจกรรมร่วมโครงการในครั้งนี้ ส่วน โครงการที่จัดขึ้นในครั้งนี้ เพื่อให้เยาวชน ได้ มีโอกาสมาศึกษาเรียนรู้ใน ขณะที่ปิดภาคเรียน นะมา บวชเพื่อศึกษาเรียนรู้ข้อวัดปฏิบัติในหลักศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่ออบรม จิตใจออกไปเป็นคนดีของสังคมหรือว่าออกไปเป็นคนลูกที่ดีของพ่อของแม่ ออกไปเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ไปเป็น ยุวพุทธศาสนิกชนที่ดีของพระพุทธศาสนา เป็นเยาวชน ที่ดีของชาติเป็นพระสงฆ์นิกรที่ดีของเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้น กิจวัตร ของ ทาง วัดได้จัดเป็นโครงการก็มีข้อวัดปฏิบัติ จะเน้นให้เด็กได้มีความรู้ พื้นฐาน หลักธรรม จริยธรรม และคุณธรรมที่เหมาะแก่เยาวชน นะเพื่อที่จะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อศึกหาลาเพศ เพราะฉะนั้น ญาติโยม ที่ มีความประสงค์ ที่จะนำบุตรหลานเข้ามาศึกษาเรียนรู้อบรมปฏิบัติธรรม ในโครงการ วัดโคกมะตูมจัดทุกปี นะจะรับเด็กตั้งแต่ วันที่ 2 เมษายนผู้ที่จะบวชจะต้องมา เข้าอยู่วัดฝึกอบรมปฏิบัติธรรมเสียก่อน นะก็นำมาฝากได้ นะเป็นประจำทุกปี แล้วก็ หลังจากที่บรรพชาสมณเณรแล้ว นะก็จะได้มีโอกาสไปออกไปเดินธุดงค์ นะยังที่ เหมาะสมของเยาวชนนะส่วนใหญ่จะไป ทางเขื่อนป่าสักไปกราบหลวงพ่อใหญ่ นี่ก็จะ พาเยาวชนได้ไปศึกษาเรียนรู้จากนอกสถานที่ ในการประพฤติปฏิบัติ นี่ก็เป็นกิจกรรม ของทางวัดและกิจกรรมที่จะอบรมดูแลลูกบุตรหลานของ ญาติโยมที่นำมาฝากและบวชเณร เราจะไม่ได้ให้ไปบิณฑบาต นะจะทำอาหารถวาย ทุกวัน นะ จะไม่ได้ไปบิณฑบาตยาม ตอนเช้า แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุกับคณะญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ร่วมสนับสนุนอุปถัมภ์ทุกโครงการงานบุญของวัดโคกมะตูม อย่างที่วัดก็ได้สร้าง วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เพื่อประดิษฐานหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ขนาด 99 นิ้ว ที่ได้ประกอบพิธีเททองหล่อเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะส่วนอาตมาก็ยังได้แผ่บุญไป สร้าง โดมอเนกประสงค์ให้กับโรงเรียนบ้านคำแม่ตำบลหนองเชียงทวนอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ และยังไปสร้างศาลาการประเรียนให้บ้านนาโกเขียบตำบล ท่าอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็ยังได้เป็น ประธานหาทุน ซื้อที่ให้โรงพยาบาลหนองแค จำนวน 10 ไร่ นะเป็นราคา 16 ล้าน แล้วก็ขออนุโมทนาทุกท่าน อาการที่เราได้มีจิตที่เป็นกุศล ร่วมกิจการงานบุญนั้นถือว่า เป็นจิตที่เป็นกุศลสาธารณกุศลบ้าง ได้ทำประโยชน์เกื้อกูลกับ พระพุทธศาสนากับโรงเรียนโรงพยาบาล อันนี้ก็ถือว่า ได้สร้างประโยชน์เกื้อกูลแก่ ประชาชนหรือเรียกว่าสาธารณประโยชน์ เพราะฉะนั้น การทำ ประโยชน์คุณงามความดีก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญกุศลทั้งสาธารณกุศล ทั่วไป ดังคำ โบราณที่ท่านกล่าวไว้ว่าทำให้มาก คือความดี มีให้มากคือน้ำใจ ให้ให้มากคืออภัย ละให้ได้คือความแค้น ยึดให้แน่นคือคุณคนถือให้ทนคือสัจจะ ละให้หมดคือความผิด ยึดให้ติดคือกตัญญู รู้ให้มากคือใจ คนทนให้ได้คือคำนินทา อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย ทำให้มากคือความดีความดีทำได้ทางกายวาจาและใจ อย่างที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมบวชสามเณรร่วมบริจาคสร้างถาวรวัตถุทางพุทธศาสนา ซื้อที่มอบให้โรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างถนนหนทางก็ถือว่าเป็นความดีเพราะฉะนั้นให้ท่านทั้งหลายได้ทำให้มากคือความดีแล้วก็มีให้มากคือน้ำใจ มีน้ำใจต่อกัน ให้ให้มากคืออภัย นะอันนี้เป็นธรรมะฝากญาติโยมไว้ในท้ายนี้ก็ขอ อำนวยอวยพรให้คณะญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงขอให้มีสุขภาพพรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
สวัสดีค่ะทุกท่านดิฉันนางวชิราภรณ์เพชรล้อมวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร่วมกับวัดโคกมะตูม อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะได้จัดโครงการ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมส่งเสริมความเป็นไทย นะคะโดยการจัดกิจกรรมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนและบวชศีลจาริณี ปี 2566 นะคะซึ่งโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ก็คือ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2566 ค่ะ โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ บวชสามเณรภาคฤดูร้อนเพื่อที่จะให้เด็กเยาวชนชายของเราเนี่ยได้มีโอกาสศึกษาธรรมะได้เรียนรู้ธรรมะ ในพระพุทธศาสนาของเราและนำไปฝึกปฏิบัติใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดต้องกราบขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสวัดโคกมะตูม ตำบลหนองไข่น้ำอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนในทุกเรื่องทั้งในเรื่องสถานที่และงบประมาณในการดำเนินการโครงการนี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
เป็นประจำค่ะในทุกครั้งที่ท่านผู้ชมนั้นได้มีโอกาสรับชมผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ให้คอมเมนต์พูดคุยกันค่ะว่าสามารถที่จะเดินทางตามรอยที่รายการของเรานั้นเดินทางไปตามวัดต่างๆได้หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะมีความสุขในวันหยุดนะคะแล้วก็การเดินทางนั้นขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยรัตมณีกังวานไกลและรายการนั้นลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ